ติงติง รดน้ำต้นไม้กันดีกว่า รดพี่รดไปเลย
เออ
อันนี้ต้นพลูใช่ไหม
อืม
พี่ อันนี้ก็ดกนะมีคนมาเก็บไปกินไหมไอ้มะนาว
อันเนี้ย
เออไอ้มะนาวเนี่ยฮะ
โอ้โหดก ดกจริงรู้เลย
มีคนมากินไหม มันกินได้นะมันเปรี้ยว
นะ มันแก้โรค โรคโอ้โหนี่
ต้นกล้วยให้น้ำมันมั่ง
อืดเลย
อันนี้ ช่วงนี้มันใบเล็กเนาะเมื่อก่อนมันใบใหญ่
อืม
เก็บขายใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ยังขายอยู่ไหม
ไม่ทำสิ
ตอนนี้ขายอยู่ไหม <laughs>
เอาเข้าเอาเข้ามาทีแล้ว
ฮะ
นานๆมาทีนึง
อ้าวรดไป เราจะไปรดหน้าบ้านด้วย อันนี้คน คนขยันคนสวน <laughs> ชอบทำสวนนะเนี่ยปลูกผักนะเนี่ย อันนี้คนอยู่บ้าน
เหงื่อห้วย ดก ไม่กินเลย
โอ้ย เมื่อกี้เปิดเปิดเอาสายยางไว้ตรงไหนนะเมื่อกี้
อืม
อ๋อ
จึงนะจึงที่เดียวแหละ
อืม ไรเดี๋ยวมันก็ มันก็ดีมันอยู่ตรงแอ่งมันพอดีไง อืม
มันไม่ทั่ว
แต่มันก็ มันก็ได้
เจ็บแค่เลย
ฮะ
เจ็บแค่แล้ว
มามาช่วย
เจ็บแค่ อ่ะ
มานี่เดี๋ยวรดเอง
อืม
รดนานไหม สักพักใช่ไหม นี่มารดน้ำต้นไม้กันเด้อ รดรากมันเนี่ย
มีลูกด้วย
ฮะ
มันดันนะ
เนี่ย
อืม
ดกมากละ
โอ้โห
ไม่ต้องรดน้ำมันก็ได้มั้งไอเนี่ย
ไม่ต้อง
ปกติรดไหม
ไม่ต้องหรอก
เนาะ เรารดเฉพาะต้นใบพลูเรา
ติดดิน
แล้วมะนาวเรารดมันไหม
น้อยติดดินแล้ว
มะนาวอ่ะ ต้นมะนาวรดไหม
รถ
รด ชีวิตบ้านๆเราก็ดีเหมือนกันเนาะ ไม่ต้องไปดิ้นรนในกรุงเทพแหมอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง
แตน เอาไรแตน
เดี๋ยวเรารดต้นชะพูเสร็จเราจะไปรดต้น มะนาวต่อ มาที่ต้นมะนาว ต้นมะนาวก็ใส่ในนู้นเลย ลากสายยางมา ต้นไม้ข้างหน้ารดไหม ต้นดอกไม้ข้างหน้ารดไหม รดเหมือนกัน อันนี้เป็นสวน สวนบ้านเรานะคะ สวนผัก สวนผักบ้านๆ อยู่บ้าน ผักผลไม้อยากกินอะไรก็กิน โอ้ยเนาะ บักนาวกะมี ผักอีตูหรือแมงลักกะมี ใบมะกรูดกะมี ผัก โอ้ มีทุกอย่าง ตะไคร้กะมี ข่ากับมีบ่ต้องซื้อ
เฮ้ยมันเข้าใกล้ ขอเห่าจำ ไปไปไปเดี๋ยวพ่อมาโดนตีเนี่ย หิวข้าวเปล่า
เศรษฐกิจพอเพียงจ้า แบบบ้านเรานี่ดีแรง อยากกินหยังก็ได้กิน
ก็ไป
ชีวิตบ้านบ้าน
ในนางในนูนก็มีนะข้าวอะหม้อล่างอะที่เสียบแล้วน้ำมันร้อน อุ่นแล้ว คิดจะอะไรล่ะ ข้าวโพดอร่อยนะ ไม่เผ็ดด้วย
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปรดน้ำดอกไม้ข้างหน้ากัน ไป นี่อันนี้ต้น มัมโมรี่ต้นใบม่อน บ้านเฮานะจ๊ะนี่ ตอนนี้กำลังเกิดดอก กำลังเกิดดอกแต่ อันเนี้ย จำชื่อมันบ่ได้ว่ามันชื่อหยัง เห็นบ่จ้ะเนี่ย
วางไว้สิ เออ พวกตอมปากเลยนะ ปากห้อมไง
ต่อไปอีก
รอจะบอกให้โทรตามโทรไปไม่เหรอ
ข้างหน้า ไปจ้ะ
นั่งตาม
อันนี้ต้นหน้าบ้านเราฝนตกทำฝนตก โอ้ยอันนี้ใครทำแตก
ไม่รู้
ฮะ ใครทำแตก โอ้ย โอ้ยไปยังไงล่ะมาที่นี่
รีบกิน
โน้ตมามาถือโทรศัพท์ให้หน่อยเร็ว ไปบ่ได้ มาทางนี้ ถึงไหม นี่ อากาศดีดีกับอากาศดีดี สวยไหม แค่นี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวกลับมาใหม่ เย็นสบาย บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ